สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฏาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิออทิสติกไทย ซึ่งถือได้ว่าเป็นท่านแรกๆของประเทศไทยนะครับ ที่ได้เข้ามาทุ่มเทและต่อสู้เพื่อน้องๆออทิสติกนะครับ และยังสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างการยอมรับให้กับสังคมนะครับ ว่าคนพิการสามารถอยู่ร่วมกับคนทุกคนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมนะครับ ทั้งนี้นะครับท่านยังส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพน้องๆเยาวชนและบุคคลที่เป็นออทิสติกให้สามารถประกอบอาชีพหรือทำงานเพื่อเลี้ยงดูตนเองได้นะครับ เพื่อให้เขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ท่านยังเป็นบุคคลแนวหน้าที่ออกมาขับเคลื่อนเพื่อผลักดันโครงการต่างๆ เพื่อคนพิการอีกมากมายนะครับ และในขณะนี้นะครับ บุคคลที่เรากล่าวถึงท่านก็ได้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอต้อนรับคุณชูศักดิ์ จันทยานนท์ ประธานมูลนิธิออทิสติกไทย และนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราวันนี้นะครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชูศักดิ์ครับขออนุญาตเรียกเป็นอาจารย์ชูศักดิ์เพราะในแวดวงจะเรียกกันว่าอาจารย์ชูศักดิ์นะครับเริ่มต้นเลยครับให้อาจารย์แนะนำตัวเองให้พวกเรารู้จักรวมถึงท่านผู้ฟังนะครับ
ได้ครับ ครับผมชูศักดิ์ จันทยานนท์นะครับก็ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิออทิสติกไทยแล้วก็เป็นนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับก็อยู่ในวงการนี้มา หลายสิบปีนะครับแล้วก็บทบาทหน้าที่สำคัญก็คือตอนนี้เป็นคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติคณะกรรมการสุขภาพจิตแห่งชาติแล้วก็คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับอันนี้บทบาทหลักๆที่เข้าไปทำงานช่วยเหลืองานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงศึกษาแล้วก็หน่วยงานด้านสังคมครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงคำว่าออทิสติกนะครับอยากให้ท่านอาจารย์ขยายความของคำว่าออทิสติกให้เราฟังสักนิดนึงนะครับว่าบุคลิกแบบไหนลักษณะแบบไหนถึงเรียกว่าออทิสติกอะครับ
ครับคือคำว่าออทิสติกเนี่ยมันมี2นัยยะนัยยะหนึ่งก็คือหมายถึงตัวบุคคล
ครับ
นะครับที่มีภาวะอาการออทิซึมสมัยถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอจะเรียกว่าภาวะอาการออทิซึม
ครับ
หรือว่าออทิสติกนะครับโดยเด็กที่น่าสงสัยว่าจะเป็นออทิสติกเนี่ยมีข้อสังเกตเบื้องต้นอยู่3ประการ
ครับ
ออทิสติกเนี่ยเป็นแต่แรกเกิดนะครับแต่ว่ามาพบเอาตอนสักช่วงพัฒนาการวัยแรกเริ่มเนี่ยไม่ทันเด็กคนอื่นเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ด้านภาษาและการสื่อสาร
ครับ
พัฒนาการเด็กปกติเนี่ยปกติขวบหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มส่งเสียงพูดคุยได้นะครับอ้อแอหรือว่าทักทายได้นะแต่ว่าเด็กออทิสติกเนี่ยจะไม่พูดหรือว่าจะพูดช้ากว่าอายุจริงนะครับเช่นบางคน3ขวบแล้วยังพูดไม่ได้นะหรือว่า5ขวบแล้วยังพูดไม่ได้เลยพูดได้เป็นคำๆนะครับอันนั้นคือประเด็นที่1ที่น่าสังเกต
ครับ
อันที่2เนี่ยเขาบอกว่าเด็กออทิสติกเนี่ยไม่ค่อยมองสบตา สังเกตดูเด็กเล็กๆครับเวลาถ้าเรามีน้องบ้านเนี่ยเล่นกับเขาเนี่ยเขาก็จะมองสบตาเราเคลื่อนสายตาไปตามทิศทางของของเล่นเคลื่อนสายตาไปตามคนที่เล่นด้วยอะไรเงี้ยฮะแต่เด็กออทิสติกเนี่ยจะมองผ่านเลยไปนะครับอันนี้ก็เพราะว่าเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์ ทางสังคมนะครับที่เขาไม่สามารถที่จะเล่นกับผู้อื่นได้นะครับเรื่องนี้ต้องมีการพัฒนาถ้าเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยก็จะเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยเป็นนะครับแยกตัวเองอยู่คนเดียว อันที่3ก็คือมีปัญหาพฤติกรรมซ้ำๆ หรือว่าพฤติกรรมแปลกๆนะครับบางคนอาจจะชอบเล่นมือสะบัดนิ้วมือไปมาบางคนเดินเขย่งปลายเท้าอันนี้ที่เห็นชัดนะฮะแต่ถ้าเห็นไม่ชัดก็อาจจะชอบหมุนตัวนะครับหรือชอบทำอะไรซ้ำๆหรืออย่างเล่นของเล่นเนี่ยอย่างรถเนี่ย รถยนต์เวลาเด็กเล็กเขาเล่นเข็นรถกันเนี่ยเขาก็จะหมุนแล้วก็ปล่อยแต่ของเราก็จะหมุนแล้วก็มันดูล้อหมุนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำๆเขาเรียกว่าเป็น stereotypic behavior ก็คือเป็นสัญญาณแรกพบว่าถ้าพบ3ข้อนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาไปหาคุณหมอและเพื่อเข้ากระบวนการในการฝึกนะครับเพราะว่าถ้าฝึกได้เร็วเนี่ยน้องก็จะดีขึ้นเร็วแต่ถ้าช้าเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาพฤติกรรมซ้ำๆไปแล้วก็พัฒนาการก็จะช้าไปเรื่อยๆบางคนถ้ามีภาวะสติปัญญาบกพร่องปน อาจจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการเช่นอายุไม่สมวัยเช่นอายุสัก 5-6 ขวบแล้วยังต้องใช้ผ้าอ้อมอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าควบคุมการขับถ่ายไม่ได้แต่ออทิสติกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานี้นะครับนอกจากผสมกับภาวะอื่นๆอันนี้ก็คือลักษณะที่น่าสงสัย ตรงนี้ผมมีจุดสังเกตนิดนึงบังเอิญทางมูลนิธิเนี่ยได้ทำเครื่องมือไว้ตัวหนึ่งชื่อว่า STS นะครับตัว S S ที่เป็นตัว Snake อะครับ T Thailand S T S Screening Tool for Special Needs นะครับเข้าไปที่
ครับ
sts autisticthai.com ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับทางมือถือก็ได้ทางคอมพิวเตอร์ก็ได้เนี่ยจะมีแบบประเมินเบื้องต้น
ครับ
ว่าลูกๆเราเนี่ยมีภาวะน่าสงสัยว่าจะมีภาวะออทิสติกหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ต้องไปหาหมอก็ได้นะครับลองประเมินด้วยตัวเองก็จะมีคะแนนบอกว่าน่าสงสัยไหมถ้าสงสัยแล้วต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าผู้ปกครองรู้ด้วยตัวเองเนี่ย ก็จะ ประเมินด้วยตัวเองได้แล้วก็พาลูกเข้าระบบรักษาได้เพราะว่าออทิสติกถึงไปหาคุณหมอคุณหมอก็ต้องประเมินพฤติกรรมครับไม่มีเครื่องมือในการวัดเช่นไม่มีประหลอดวัดไข้ว่าจะต้องเป็นออทิสติกอะไรอย่างนี้ไม่มีเครื่องมืออะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นใช้แบบสังเกตหรือว่าแบบประเมินพฤติกรรมครับ
อืม ครับผมอาจารย์ครับอาจารย์ก้าวเข้ามาช่วย บุคคลออทิสติกได้อย่างไรอะครับ
ผมเข้ามาในวงนี้ก็30 กว่าปีแล้วล่ะก็เพราะว่าลูกคนโตเนี่ยเขามีภาวะออทิสติกนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกนะแล้วเราก็เผชิญกับไอ้ความไม่รู้มา ระยะหนึ่งเลยนะก็วนไปเวียนมาไปหาคุณหมอตั้ง 4-5 โรงพยาบาลกว่าจะได้คำตอบว่าลูกเป็นอะไรก็ลูกไม่พูดนะครับแล้วก็ไม่นิ่งซนตลอดเวลานะครับดูรู้เรื่องนะฮะแต่ว่าคุมพฤติกรรมไม่ได้กลางคืนไม่นอนกลางวันนอนนะฮะมีปัญหาอารมณ์อะไรเงี้ยมันเลี้ยงดูยากอ่ะก็เลยเจอปัญหาตัวเองก็เลยพอเข้ามาระบบการรักษาเนี่ยก็พบว่ามันมีหลายอย่างที่เราน่าจะมีส่วนร่วมแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันได้ก็เลยจับงานนั้นมาตั้งแต่จนบัดนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับกระบวนการฟื้นฟูหรือว่าสร้างพัฒนาการให้กับเด็กที่เป็นออทิสติกนะครับจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเราควรจะเริ่มจากจุดไหนอะครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องเริ่มจาก knowledge หรือว่าความรู้ของพ่อแม่เนาะ
ครับ
คือถ้าพ่อแม่ไม่รู้เลยเหมือนสมัยก่อนผมไม่รู้เลยเนี่ยไปไม่ถูกฮะ ไปไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มยังไงเอ๊ะถึงเวลาจะฝึกเขายังไงเอ๊ะจะกระตุ้นพัฒนาการเขาแบบไหนเพราะนั้นความรู้เนี่ยสำคัญความรู้เรื่องพัฒนาการเด็ก
อืม ครับ
นะครับว่าเด็กในวัยเดียวกันเนี่ยเขาควรจะต้องทำอะไรได้บ้างแล้วก็อันที่สองเนี่ยพอมีความรู้แล้วต้องลงมือทำนะครับก็คือใช้การเล่นนั่นแหละการบำบัดเด็กออทิสติกเนี่ยเขาใช้การเล่นแต่นี้เนื่องจากเด็กออทิสติกเนี่ยบางคนมีปัญหาเรื่องเขาเรียกระบบประสาทสัมผัสเนาะบางคนอาจจะตอบสนองสิ่งแวดล้อมไวเช่นบางคนได้ยินเสียงแตรรถมาร้องกรี๊ดเลยเสียงฝนตกเนี่ยร้องลั่นบ้านเลยเราก็ไม่รู้เหตุผลเพราะระบบการได้ยินข้างในก็มีปัญหาตรงนี้ก็ต้องมีการฝึกโดยไปหานักวิชาการนักวิชาชีพเช่นไปหาคุณหมอพยาบาลจิตเวชคุณหมอพยาบาลพัฒนาการเขาก็จะส่งมาฝึก
อืม ครับ
ฝึกแรกเลยคือเป็นฝึกพูดฝึกที่สองก็คือเป็นฝึกกิจกรรมบำบัดเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราไปฝึกกับนักทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องเอามาฝึกต่อที่บ้าน นะฮะเพราะว่าการที่เราไปฝึกแค่อาทิตย์ละ1 ครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นการสิ่งที่เราไปเนี่ยคือแบบตัวอย่างที่เราต้องเอามาฝึกต่อผมก็เอาวิธีนี้มาฝึกลูกนะฮะเขาจะคุ้นยังไงกับเสียงเขาจะปรับตัวยังไงเขาจะเล่นแบบไหน จะเล่นกับเขาให้มีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงกล้ามเนื้อมือมัดใหญ่มัดเล็กจะต้องเล่นดินน้ำมันยังไงต่อบล็อกแบบไหนต้องเล่นเขาหมดเลยเพราะนั้นมันไม่ใช่การเรียนอ่านเขียนแต่เป็นการฝึกพัฒนาการครับเพราะนั้นอยู่บ้านก็เล่นกับลูกได้พูดกับ
อืม
ครับ
ลูกบ่อยๆเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะมีแอปแนะนำด้วยนะครับสำหรับเล่นกับลูกที่เป็นแอปพลิเคชันสมัยใหม่
ครับ
ครับ
เป้าหมายครับของการพัฒนาบุคคลออทิสติกจุดสูงสุดที่เราคาดหวังอยากให้เป็นคือระดับไหนครับ
เมื่อก่อนสมัยก่อนถ้าถามผมเนี่ยผมคิดเป็นแค่รายวันต่อวันแต่จริงๆนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ลูกเราจะไปได้แค่ไหนไม่รู้ว่าพฤติกรรมลูกจะเปลี่ยนแปลงยังไงแต่หลังจากเราทำงาน30กว่าปีเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันคืออะไร นะครับเป้าหมายจริงๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับมีพัฒนาการสมบูรณ์เต็มที่มากที่สุดนะครับได้ทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นไอ้การฝึกทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วถ้าเขาสื่อสารได้พูดกับเราได้เขาก็จะเข้าใจเรามากขึ้นเหตุผลหลายเหตุผลที่เด็กเราสื่อสารไม่ได้แล้วก็มีปัญหาอารมณ์ก็เพราะว่าคุยกันไม่เข้าใจเขาจะมีข้อจุดอ่อนเรื่องความเข้าใจภาษาเพราะฉะนั้นการฝึกพูดการใช้บัตรภาพการใช้ระบบ support ต่างๆเนี่ยจึงมีความสำคัญไงครับ
ครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดถึงว่าลูกชายพบอาการออทิสติกนะครับวินาทีแรกที่อาจารย์ได้ยินว่าลูกชายเป็นออทิสติกนะครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
งงฮะตอนนั้นนะแม้ว่าไม่รู้ว่าออทิสติกกับ
ครับ
artist เนี่ยมันต่างกันยังไงทีแรกเข้าใจว่าเป็นศิลปินหรือว่าเป็นศิลปะแต่หมอบอกไม่ใช่เป็นโรคพอบอกเป็นโรคเราก็งงแล้วโรคเรามากินยาหายไหมคำถามมันตามมาเป็นร้อยร้อยเรื่องเลยแล้วกินยาหายไหมต้องรักษาแบบไหนต้องทำยังไงหมอบอกกินยาก็ไม่หายโรคนี้ไม่หายนะกินยาไม่ได้ต้องฝึกแล้วจะดีขึ้นแต่ถ้าไม่ฝึกจะแย่ลงหมอจะพูดมาอย่างเงี้ยเพราะนั้นวันที่เรารู้ครั้งแรกเนี่ยเรางงสับสนแล้วเราก็รู้สึก
ครับ ครับ ครับ
ไม่สบายใจว่าแล้วต่อไปลูกเราจะอยู่ได้ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงคือมัน no hope เลยอะ no hope หมดหวังเลยทั้งที่ดูฉลาดรู้เรื่องรู้ราวนะแต่ทำไมไม่รู้ไม่คุยไม่พูด
ครับ
อะไรก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากในชีวิตมากช่วงต้นๆนะครับ
ครับ
ผมว่าคนที่มาเจอทีหลังก็เจอรูปแบบเดียวกันแหละเพราะว่าอาการแบบเดียวกันหมด
ครับหลังจากที่ทางอาจารย์รู้แบบนั้นแล้วนะครับอาจารย์มีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะดูแลลูกในอนาคตต่อไปอะครับ
ก็รู้แล้วเนี่ยก็คือที่บ้านทั้งบ้านเนี่ยต้องร่วมมือกันที่บ้านทั้งบ้านคือพ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนพาลูกไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอจะให้การบ้านผมก็จะมาเล่าให้
ครับ
คุณแม่ฟังให้ภรรยาฟังว่าเนี่ยหมอบอกมาอย่างนี้ต้องฝึกอย่างนี้บังเอิญพวกเราเป็นนักการศึกษาเราก็รู้เรื่องปฐมวัยรู้เรื่องพัฒนาการเด็กพอสมควรเราก็มุ่งมั่นที่จะฝึกเด็กนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมเขาเราก็ทำอยู่ปีกว่าๆนะจนเขามีอะไรที่ดีขึ้นนะครับจนถึงวัยหนึ่งที่เขาอยากจะ
ครับ ครับ
ต้องไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นนะครับ 3-4 ขวบแล้วเราก็เลยตัดสินใจทำโรงเรียนอนุบาลขึ้นมาก็เพื่อให้เขาได้เรียนร่วมกับเพื่อนแล้วเราก็ฝึกเขาเราก็ได้ครูปฐมวัยเก่งๆของเราหลายคนเนี่ยมาช่วยเขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พบว่าพอจบอนุบาลแล้วทำไงอ่ะก็ต้องไปเรียนต่อประถมตอนนั้นคิดแบบนั้นจริงๆนะ
ครับ
คิดแบบนั้นจริงๆก็คือเส้นทางคือเอาชีวิตคนทั่วไปมาวางพอไปประถมไปได้สักพักไปไม่ออกแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนถูกก็เลยกลายเป็นความยุ่งยากพอสมควรทางความคิดของพวกเราเพราะฉะนั้นการที่เรารู้ข้อมูลแล้วเราต้องลงมือทำแล้วเราก็ต้องศึกษาว่า life path หรือเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยมันควรจะไปในเส้นทางไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องของการเรียนนะครับระบบการเรียนควรจะเป็นยังไงเราต้องศึกษาหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะค่าใช้จ่ายเยอะมาก
อืม
เพราะเมื่อก่อนเราไม่รู้ไงว่าต้องทำแบบไหนเราก็จะตะเวนเนาะเมื่อก่อนโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสมัย30
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีคิวให้เราแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลมีน้อยแห่งมากผมต้องวิ่งรถจากกรุงเทพเนี่ยไปสมุทรปราการเพื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลยุวประสาทวัทโยปถัมภ์สมัยก่อนทางด่วนยังไม่มีเลยอ่ะ
ครับ
ผมต้องขับรถไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนเนาะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นปากน้ำแล้วก็ไปโหลำบากลำบนฮะแล้วก็เดือนละครั้งแล้วที่เหลือก็ต้องไปหาคลินิกฝึกพอไปหาคลินิกฝึกเนี่ยที่แรกก็ต้องเข้าใจว่าฝึกพูดอย่างเดียวก็ไปฝึกพูดกับนักแก้ไขการพูดคิวราชการไม่มีก็ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่มีก็ต้องไปคลินิกตามบ้านที่นักวิชาชีพเปิดค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ค่าฝึกเนี่ยเดือนนึงหลายหมื่นหลายแสนเนาะอันนี้ก็เป็นภาระแล้วนี่ถ้าคนที่ไม่มีกำลังก็จะลำบากของเราก็มีกำลังระดับหนึ่งก็ยังพอยังลำบากเลยแต่ว่าเราก็เลยคิดว่าต้องเรียนรู้ไปแล้วก็พัฒนาไปเรื่องยาสมัยก่อนยาเนี่ยออทิสติกเบิกยาไม่ได้นะสมัยก่อนเนี้ยต้องจ่ายเองซื้อกินเอง
อืม ครับ
นะวันนึงคอร์สหนึ่งเดือนหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายด้านยาก็ 4-5 พัน 6-7 พันแล้วแต่ขนาดของเด็กที่ว่าต้องรับยาประเภทไหนบ้างยาสมาธิยาปรับอารมณ์ยาบำรุงสมองหมอเรียกกันเนาะ
ครับ
จริงๆก็คือยาที่เกี่ยวกับเรื่องการรักษานั่นแหละขวดหนึ่งเนี่ยเป็นพันนะแล้วมันก็เป็นคอร์สที่เราใช้สิทธิประโยชน์อะไรไม่ได้เลยสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีบัตรทองมันไม่มีอะไรให้เราเลย
อาจารย์ครับข้อต้องห้ามในการเลี้ยงดูบุตรหลานออทิสติกคืออะไรอะครับที่ผู้ใหญ่ห้ามทำหรือคนในครอบครัวห้ามทำ
จริงๆเลี้ยงลูกที่เป็นเด็กพิเศษพ่อแม่ต้องมีสติเราก็ต้องมีความอดทนเนาะต้องใจเย็นเข้าใจยอมรับเขาอะแล้วอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่อง4ออดทนอบอุ่นเอาใจใส่ให้โอกาสนะแต่ว่าตัวอดทนต้องสูงมากๆเพราะว่าถ้าเราไปใช้อารมณ์ตอบโต้เขาเนี่ยเขาจะไปกันใหญ่ผมมีประสบการณ์เยอะนะกับเรื่องพวกนี้กับครอบครัวเยอะมากเพราะผมมีสมาชิกเกือบหมื่นครอบครัวที่อยู่ในสมาคมนะบางคนเราเห็นเขามาแต่เด็กอะแล้วเราก็เห็นตอนเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็พบว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยครอบครัวเขาใช้ความรุนแรงกับลูกเช่นลูกไม่พูดก็ตบปากนะเพราะต้องการให้ลูกพูดกระตุ้นลูกไม่นิ่งก็ตีอะไรเงี้ยใช้อารมณ์เวลาก็อาละวาดโวยวายขึ้นมาก็ล็อกกัน
ครับ อืม
สู้กันเนี่ยสุดท้ายพอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขากลายเป็นคนมีปัญหาเรื่องพฤติกรรม อารมณ์แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นแต่บ้านผมไม่เป็นเพราะว่าบ้านผมเนี่ยลูกผมเป็นคนน่ารักแล้วก็อารมณ์สุนทรีมากตอนนี้ก็เป็นนักวาดรูปนะอยู่ในโครงการ
ครับ ครับ
Art Story ประมูลภาพขายด้วยเป็นนักระนาดเอกด้วยนะเวลาเขาหงุดหงิดเขาก็มีนะเล่นมือกระตุ้นตัวเองบ้างแต่เราพยายาม calm down ตัวเราเองก่อนแล้วก็ให้เขา calm down ถึงสงบแล้วเราก็จะสอนเทคนิคเขาว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะต้องกอดอกนะเดินในนับ1 ถึง 10นะเขาอาจจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถไปทำอย่างอื่นอันนี้ไม่เอาแล้วเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องสอนเทคนิคใหม่ๆให้เขาในการที่จะปรับตัวเองเข้ากับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นถ้าเราทำแบบนี้พฤติกรรมก็ไม่หนักทุกวันนี้ลูกผมไม่ต้องพึ่งอะไรหนักขนาดนั้นใช้แค่การเจรจาพูดคุยตกลงกันก็จบนะครับ
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ การจัดการศึกษาให้กับลูกนะครับแล้วนี้ปรากฏว่าเขาผ่านพ้นช่วงปฐมวัยไปแล้วนะครับแล้วการศึกษาที่สูงขึ้นไปอะครับ
ครับ ก็ผมทดลองมาเยอะแล้วนะผมก็อยากคิดเหมือนคนอื่นก็คือเสร็จแล้วลูกก็ต้องไปเรียนร่วมกับเพื่อนนะก็เข้าหาโรงเรียนตอนนั้นไปหาโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนไม่รับนะเพราะเขาบอกว่าที่นี่ไม่รับเด็กออทิสติกไม่รู้จักเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแล้วก็
ครับ ครับ
หาโรงเรียนรัฐบาลไม่ได้สักแห่งนะก็เก็บเอาไว้เป็นความในใจเนาะพอดีมีเพื่อนเจ้าของโรงเรียนเอกชนก็ไปขอเขาพี่เอาลูกผมไปเรียนด้วย
ครับ
แกก็โอเคเพราะสนิทกันทำงานธุรกิจด้วยกันก็ไปเรียนกับเพื่อนตั้งแต่ป.1
ครับ
จนถึงป.4 นะครูก็ดูแลอย่างดีนะแต่มีช่วงหนึ่งเนี่ย เนื่องจากหลักสูตรสมัยก่อนเนี่ยมันตั้งแต่ปี21มั้งตอนผมไม่รู้เป็นหลักสูตรเก่าอะนะแล้วมันเน้น
ครับ
ครับผม
วิชาการรู้ออกไหมมันยัดตายางลูกผมยังพูดไม่ได้เลยป.4
ใช่
อะพูดได้นิดหน่อยเองให้เรียนมันดัดตายางเด็กก็เครียดอะ
ครับ
ครูก็เครียดเด็กก็เครียดไปกันใหญ่ทีเนี้ยผมก็เลยได้รับคำแนะนำจากคุณหมอนะว่าลองไปสังเกตที่โรงเรียนที่ว่าลูกเป็นยังไงมีความสุขไหม ผมก็ไปดูนะเจ้าของเรียนก็เพื่อนกันก็ขอเข้าไปดูแล้วก็ไป observe อยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
สุดท้ายเราก็เห็นว่าลูกเราก็ตามเพื่อนได้บ้างตามเพื่อนไม่ได้บ้างแต่เวลาช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาแยกตัวเองออกมาอยู่ใต้บันไดโรงเรียนแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขาไปทำอะไรเขาก็จะไปนั่งกระตุ้นตัวเองแล้วก็เกิดความเครียดแล้วก็กรีดร้องโวยวายอยู่ใต้บันไดนะเราก็เลย
ครับ
โอ้โฮ
มองว่าไอ้อย่างนั้นเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะแล้วล่ะเพราะว่าคนอื่นเขาเรียนวิชาการกันนะแต่ชั่วโมงที่ลูกเราเรียนไม่ได้มันไม่มีระบบ support ไงเราจะทำระบบ support ในโรงเรียนมันก็ไม่ใช่โรงเรียนเราเนาะก็เลยตัดสินใจเอาลูกออกมา ทำศูนย์ฝึกขึ้นมาเองนะฮะตอนนั้นก็ทำเป็นระบบทางเลือกนะฮะก็พัฒนาขึ้นมาผมเป็นคนแปลกอย่างนึงตอนที่ผมรู้ว่าลูกเป็นเนี่ยผมมีโอกาสไปออกรายการทีวีรายการเจาะใจสมัยที่ดำรงพุตาน
ครับ
ก็มีคนติดต่อมาว่าลูกเป็นเหมือนลูกผมเนี่ยเยอะเลยเราก็เลยตั้งชมรมผู้ปกครองขึ้นมา แล้วมีความรู้แหละก็แลกเปลี่ยน กันไปเรื่อยๆสุดท้ายพอเราเปิดโรงเรียนของเราเนี่ยผู้ปกครองก็ลูกมาเรียนที่เรานะ แล้วพอเราไปเรียนร่วมกับเพื่อนเนี่ยนะเขาก็ตามไปเรียนที่โรงเรียนเนี้ยนะก็ไปกัน
ครับ
4-5 คนน่ะปรากฏว่าเด็กไป4 คน2 คนเนี่ยเขาไปได้จนจบป.6 เลยนะ แต่อีก2คนคือลูกผมกับลูกคนเนี่ยอันนี้หลุดออกมาจากระบบเพราะว่าพัฒนาการของเด็กกับความรู้ความสามารถด้านวิชาการของเด็กเนี่ยไม่เท่าเขาแล้วก็มีปัญหาอารมณ์พฤติกรรมผมก็เลยเอา2คนหลังเนี่ยมาทำการศึกษาทางเลือกเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าระบบเรียนร่วมมันไม่ดีนะเรียนร่วมก็ดีสิ่งที่มหัศจรรย์มากคือลูกศิษย์คนแรกผมที่ไปเรียนร่วมด้วยกัน2คนเนี่ยวันนี้กลับมาทำงานที่มูลนิธิครับจบปริญญาตรีแล้วก็เจอปัญหาเดิมก็คือไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับต้องกลับมาทำงานเนี่ยเราก็ฝึกอย่างดีกลับไปส่งเข้าบริษัทที่เรารู้จักเขาก็ไปทำงานได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าระบบเชื่อมต่อที่เขาเรียกว่า
ครับ
transition สำคัญที่ในระบบโรงเรียนเรียนร่วมสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีห้องสอนเสริมไม่มีห้องเรียนพิเศษมันไปเรียนร่วมเต็มเวลาซึ่งเด็กบางคนเนี่ยไม่เหมาะที่จะไปเรียนร่วมเต็มเวลาเพราะมันจะต้องมีช่วงเวลาให้เขาได้เรียนเฉพาะห้องเฉพาะกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษให้เขาเช่นออกกำลังกายทำศิลปะอะไรเงี้ยไม่งั้นถ้าเรียนวิชาการทั้งวันเด็กก็ไปไม่ไหวสมองคือรับไม่ไหวอ่ะความเครียดเกิดความกดดันเกิดนะเราก็เลยต้องคิดว่าต้องออกแบบระบบกันใหม่ผมก็เลยเข้ามา ช่วงนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยทำเรื่องปฏิรูปการศึกษานะครับก็ไปเป็นกรรมการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับสำหรับคนพิการนี่แหละขอเขาตั้งขึ้นมารัฐมนตรีช่วงนั้นก็มีคุณกัญจนาศิลปอาชาประกาศนโยบายคนพิการทุกคนที่อยากเรียนต้องได้เรียนทุกวันนี้ป้ายนี่ยังติดอยู่นักเรียนเลยนะฮะปี
ครับ
42อ่ะผมมาทำเรื่องระบบเรียนร่วมนะครับที่ต้องมีห้องเรียนพิเศษแล้วก็มีห้องเรียนคู่ขนานสำหรับเด็กออทิสติกซึ่งเด็กส่วนหนึ่งก็ไปได้แต่อีกระบบหนึ่งเนี่ยก็คือกศน.
อาจารย์ครับเราทราบมานะครับว่าทางอาจารย์เองทางมูลนิธินะครับได้ผลิตแอปพลิเคชันนะครับเพื่อช่วยให้เด็กออทิสติกฝึกพูดครับอยากให้อาจารย์เล่าถึงความเป็นไปเป็นมาสักนิดหนึ่งครับ
แอปพลิเคชันในการฝึกเด็กออทิสติกเนี่ยเราร่วมมือกับกลุ่มของบริษัท True Corporation เนาะ
ครับ
ออกมาตอนนี้5ตัว นะฮะถ้าวิธีง่ายๆคือเข้าไปที่
ครับ
Play Store หรือว่า App Store แล้วพิมพ์คำว่า Autistic Thai
ครับ
นะมันก็จะขึ้นมาประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ แล้วก็จะมีโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า Communication ที่แปลว่าการสื่อสารนะ
ครับ
โปรแกรมนี้สุดยอดนะครับเพราะว่า เป็นแอปพลิเคชันแรกในประเทศไทยและในอาเซียนในเอเชียแปซิฟิกเลยนะ
ครับ
ที่เราพัฒนาโดยคนไทย แล้วสามารถใช้ฝึกพูดเด็กออทิสติกได้ผมทดลองกับครอบครัวมาตอนเขียนโปรแกรมเนี่ยทดลองมาประมาณ 400-500 แล้วพออบรมครอบครัวเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าครอบครัวได้รับการอบรมไปใช้แล้วก็มีคนดาวน์โหลดประมาณ
ครับ
500,000 กว่าทั่วโลกตอนนี้เรามีทั้งภาษาไทยภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มทางภาคใต้เนี่ยอาจารย์มหาลัยที่เป็นผู้ของออทิสติกเนี่ยเขาก็ไปเขียนโปรแกรมเพิ่มมาเป็นภาษามาลายูด้วยนะแต่ว่าเป็นคนละแอปกันนะแต่ว่าก็น่าสนใจเพราะว่าตอนแรกเราก็จะทำมาลายูแต่เราไม่มีผู้รู้ภาษามาลายู
ครับ ครับ
นะครับเราก็เลยทำ3ภาษาทีนี้จุดเด่นของแอปเนี้ยนะครับเนื่องจากแอปเนี้ยมาจากฐานของการช่วยเหลือเด็กออทิสติกที่ยังไม่พูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มจากฐานของการให้เด็กมองเห็นภาพก่อน
ครับ
เพราะเด็กออทิสติกเนี่ยจุดเด่นคือการเรียนรู้ผ่านภาพหรือการมอง เวลาสอนพูดเนี่ยถ้าไม่มีภาพไม่รู้หรอกครับว่าเนี่ยคนนี้พ่อ
ครับ
บางทีเขาเรียกชื่อเราเองเนี่ยเรียกพ่อไม่ได้นะเพราะเราไม่เคยสอนลูกเรียกพ่อเขานึกว่าเราวัตถุหนึ่งแต่ถ้าเรามีรูปภาพเราเนี่ยแล้วเขาชี้ภาพเราแล้วก็บอกเรียกพ่ออันนี้ป๋าอันนี้แม่เขาพูดได้ครับแต่เราอะไม่ได้สังเกตเรามักจะเรียกหมาเรียกแมววันนั้นบางคนบอกว่าลูกเรียกคำแรกได้หมาอย่างเดียวเลยเพราะตอนไปฝึกพูดแต่คำว่าหมาหมานี่ก็หมาแม่ก็หมาพ่อก็หมาหมาไปหมดทั้งบ้านหัวเราะกันทั้งบ้านเลยอันนั้นเป็นเริ่มต้นที่ผิดนะไปสอนสิ่งไกลตัวไม่ได้สอนสิ่งใกล้ตัวเราก็เลยสร้างแอปให้สามารถถ่ายรูปต่างๆได้อันนั้นถ่ายรูปคุณพ่อก็ได้ถ่ายรูปคุณปู่คุณย่าแล้วก็สอนเรื่องคนในครอบครัวตอนเราทำงานกับเด็กปฐมวัยเนี่ยหน่วยแรกของเด็กปฐมวัยคือหน่วยตัวฉันครอบครัวของฉันอันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้พี่อันนี้น้องก็ต้องถ่ายรูปแล้วสอนแอปเนี้ยมีเสน่ห์ตรงว่าถ่ายรูปแล้วยังอัดเสียงอีก
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วเสียงไม่ใช่เสียงใครนะเสียงคุณพ่อนะเสียงคุณแม่นั่นแหละเด็กก็จะเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบตามเสียงเขาเองก็ยังได้เลยถ้าเขาพูดได้ดังนั้นพอเป็นคำออกมาเนี่ย มันเด็กก็เริ่มจำคำได้พอจำได้มากขึ้นเห็นภาพชี้นี่ใครป๋านี่ใครแม่พอกดปุ่มมันก็จะออกมาป๋าอันนี้แม่พอได้คำเสร็จก็ต้องมาวลีลำดับขั้นของการพูดมนุษย์เป็นอย่างนั้นคำวลีแล้วก็ประโยคเช่นพี่วี ขอก็จะมีคำว่าขอมาให้ขออะไรแตงโมก็มีรูปแตงโมใส่เข้ามาก็ถ่ายรูปเข้าไปมันก็จะกลายเป็นฝึกพูดเด็กในตัวพี่วีขอแตงโมพี่วีกินแตงโมพี่วีขอลูกบอลอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถถ่ายภาพอัดเสียงต่างเราฝึกเด็กทำได้หมดเลยวันนี้
ครับ
อืม
ผู้ปกครองคนสอนภาษาอังกฤษลูกผ่านแอปนี้นะบางคนเก่งกว่านั้นอีกสอนภาษาจีนลูกผ่านแอปนี้ด้วยนะมันทำได้3ภาษาเพราะฉะนั้นมีคนมาถามผมโทรศัพท์มาว่าลูกเขาเป็นเด็กปกติเนี่ยใช้แอปนี้ได้ไหมผมก็นั่งหัวเราะนะในเมื่อคุณน่ะต้องการฝึกลูกพูดภาษาอังกฤษแล้วคุณพูดไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ต้องใช้แอปนี้แหละคุณจะใช้อย่างอื่นทำไมก็ใช้ได้หมดทุกคนเลยแล้วก็ยังมีการให้รางวัลมี
อืม
reward มีต่างๆในนั้นน่ะจะมีกระบวนการอยู่ความยากความง่ายเนื้อหาปรับเพิ่มได้หมดเลยจนถึงออกมาสื่อสารเป็นคำพูดได้อันนี้คือแอปแรกๆที่ทำแล้ว
ครับ
อืม
ตัวนี้ยังคนยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันใช้ยากชื่อโปรแกรม Care K A R E Care เนี่ยเหมาะกับเด็กที่เรียนรู้ในระดับประถมแล้วมัธยมเพราะมันทำเรื่อง social story ได้
ครับ
ใส่เนื้อหาที่มันเขาเรียกอะไรวิสมาหลาทั้งหลายเนี่ยเข้าไปเป็นเรื่องราวได้หมดซึ่งอันนี้ผมอบรมครูแล้วครูก็สามารถทำสื่อเรียนการเรียนรู้ได้นะแล้วก็มีแอปฝึกลีลามือแอปฝึกทักษะชีวิตประจำวันแอปฝึกเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีในนั้นหมดอันนี้เป็นแอปที่คนไทยคิดขึ้นมานะสมัย6 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครทำเราเป็นรายแรกที่ทำเรื่องแอปพอเห็นนะ Care Communication Task and Share Daily Living นะฮะแล้วอะไรอีกตัวDaily Task นะครับ
ครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟังเรื่องราวประสบการณ์ที่น่าสนใจของอาจารย์ชูศักดิ์ จันทยานนท์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับในครั้งหน้านะครับเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของอาจารย์ชูศักดิ์ จันทยานนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จะในประเด็นไหนบ้างนั้นรอติดตามรับฟังกันได้ในรายการนะครับสำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับผู้พิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการของเราได้หยิบข่าวการลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามการปักหมุดเด็กพิการเข้ารับการศึกษาสถานศึกษาปลอดภัยพาน้องกลับมาเรียนมาเล่าสู่กันฟังนะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการบันทึกข้อมูลนักเรียนพิการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือปักหมุดเด็กพิการนะครับโดยดูการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของห้องเรียนนะครับที่มีทั้งฝ่ายแรกรับและเตรียมความพร้อมนะครับฝ่ายบกพร่องทางสติปัญญาฝ่ายบุคคลออทิสติกนะครับฝ่ายบกพร่องทางร่างกายการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพนะครับฝ่ายพัฒนาศักยภาพเพื่อส่งต่อรวมทั้งดูห้องเสริมพัฒนาการนะครับอย่างเช่นกิจกรรมบำบัดนะครับกายภาพบำบัดและนันทนาการเป็นต้นนะครับและนอกจากนี้นะครับยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กหญิงพิชยภักดิ์บุญช่วยซึ่งเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนนะครับและเด็กชายวิจิตรชัยเดชเพิ่มนะครับที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะครับโดยทั้งสองคนเป็นนักเรียนรับบริการที่บ้านตามโครงการปักหมุดด้วยนะครับด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับยังได้พูดอีกว่าจากการติดตามนะครับพบว่านักเรียนของศูนย์การเรียนนะครับได้รับการปักหมุดหรือบันทึกข้อมูลนักเรียนพิการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทุกรายนะครับครูมีความรู้ความเข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากการทำงานของระบบ มีการวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลทั้งนี้นะครับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีมีหน้าที่จัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มนะครับ และเตรียมความพร้อมของคนพิการเพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเรียนร่วมโรงเรียนเฉพาะความพิการนะครับซึ่งขณะนี้มีนักเรียนจำนวน 313 คน โดยทางศูนย์การเรียนได้ให้บริการใน 2 ลักษณะก็คือ 1 นะครับ การให้บริการในศูนย์ ซึ่งเป็นการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม แก่ผู้มารับบริการแบบไปกลับในชั้นเรียน จัดการเรียนการสอน ส่งเสริมฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียนภายในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีนะครับ มีนักเรียนรับบริการแล้วจำนวน 60 คนนะครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับ การให้บริการภายนอกศูนย์นะครับ มีหน่วยบริการประจำอำเภอ 6 หน่วยบริการนะครับ ให้บริการนักเรียนใน 13 อำเภอ ซึ่งมีนักเรียนรับบริการแล้วจำนวน 88 คนนะครับ และนอกจากนี้นะครับ มีการให้บริการนักเรียนพิการที่รับบริการที่บ้าน ตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู มีนักเรียนรับบริการแล้วจำนวน 99 คนนะครับ และให้บริการนักเรียนพิการในห้องเรียนเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ มีนักเรียนรับบริการแล้วจำนวน 66 คนด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ